นี่คือ GLC 250 Coupe AMG Plus ปี 2019 รถ SUV ที่หรูเท่แรง และที่สำคัญไปได้ทั้งครอบครัวด้วยนะ สมัยป้ายแดงราคา 4 ล้านกว่า ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วไปดูกัน มาครับ เริ่มจากภายนอกก่อนเลยนะครับ เนื่องจากเจ้า GLC คันนี้นะครับเป็นตัว AMG นะครับเริ่มจากชุดแต่งเนี่ยเป็นชุดแต่ง AMG รอบคันเลยนะครับ ลิ้นก็เป็นโครเมียมนะฮะกระจังหน้าเป็นแบบ diamond grille แล้วนะครับ ตรงโลโก้เบนซ์เนี้ยมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างในเยอะแยะไปหมดเลย แถมมีกล้องหน้าด้วย ไฟหน้าก็เป็นแบบ LED Intelligent Light แล้วนะครับ เป็นเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยเนาะล้อนะครับเป็นล้อแม็กใหญ่ ๆ เลยขอบ 20 ลาย AMG มาจากโรงงานเลย เท่มากๆกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว แถมรุ่นนี้เนี่ยได้บันไดข้างมาจากโรงงานด้วยนะ แล้วก็ระบบเปิดปิด auto lock เนี่ยเป็น keyless ทั้ง 4 บานเลยนะครับ ไฟท้ายด้านท้ายฝาท้ายเนี่ยหล่อมากๆ เป็นเอกลักษณ์ของ coupe เขาเลยนะครับแถมยังมีระบบ Hand Free Access มาจากโรงงานให้ด้วยนะ ที่ได้ทั้ง เปิด ถือของมานะครับ เอาของวางเสร็จปิด ง่ายเหมือนปลอกกล้วย <laughs> ส่วนภายในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูครับ มาครับมาดูภายในของเจ้า 250 คูปคันนี้กัน ที่เห็นชัดๆเลยก็จะเป็นภายในแบบดำตัดแดงนะครับ เป็นหนังแท้แบบ Classic Red นะครับผมหล่อเท่สุดๆไปเลยใช่ไหม พร้อม memory ให้มีให้ถึง 3 จุดนะครับ พร้อมเครื่องเสียงระบบ แบบ Burmester ด้วย ซึ่งเป็นตัวท็อปของ Mercedes-Benz เขาแล้วนะฮะคอนโซลก็จะเป็นคอนโซลหุ้มหนังแท้สีดำเดินด้ายดำนะครับ ตัดกับ metallic แล้วก็คอนโซลกลางแบบ Black Ash Wood นั่นเอง โหเท่เก๋ไม่เหมือนใครเลยนะครับแอร์ก็เป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับ พร้อมระบบขับเคลื่อนที่สามารถเลือกได้คือ Eco Comfort Sport แล้วที่มันที่สุดก็คือระบบ Sport Plus นะครับ โอ้โห แรงสุดๆไปเลยนะฮะพวงมาลัยก็มาเป็นแบบ Multi Function นะฮะ มี Paddle Shift ให้ด้วยนะครับ พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงนะครับ คันนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือ หลังคาแก้ว panoramic นั่นเอง หล่อเท่ๆ ไปเลยใช่ไหมครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าค่าตัวคันนี้มันจะน่าสนใจแค่ไหน เราไปฟังกัน สรุปเลยนะครับเพื่อนๆ เจ้า GLC 250 Coupe AMG Dynamic Plus คันนี้เนี่ยน่าใช้แค่ไหน เพื่อนๆจะได้นะครับ ชุดแต่ง AMG ที่มารอบคัน หลังคาแก้ว แล้วก็ล้อขอบ 20 มาจากโรงงานเลยนะครับ โอ้โห ถือว่าคุ้มมาก ๆ เลย สมัยป้ายแดงนะครับ ราคา 4 ล้านกว่านะครับ มาวันนี้เหลือแค่ 1,649,000 เท่านั้นนะครับ ราคานี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจอยากจะมาชมตัวจริงหรือทดลองขับนะครับ Premium Used Car by Sumo ตั้งอยู่ที่อ่อนนุชซอย 80 นะครับ ติดกับโลตัสอ่อนนุชซอย 80 นี่เลยนะฮะ หรือเพื่อนๆ คนไหนมีคำถามทักถามมาได้ข้างล่างนี้เลยนะครับ ผมรอตอบอยู่เหมือนเดิมครับ